มีใครสักคนมาแทนไหม ไม่มี ไอ้ช่องว่างของท่านเนี่ย มันจะว่างตลอดกาล ธรรมชาตินี้จัดสรรให้ช่องว่างนี้เนี่ย เฉพาะตัวท่าน ธรรมชาตินี้จัดสรรมาให้ทุกอย่าง ให้ อากาศให้น้ำทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งสักอนุหนึ่งเขาไม่ให้เรา คาดเคลื่อนเลย ตนเน้นมาดูสีท้องฟ้าเนี่ย สีส้มสีแดงมันสวยงามเหมือนวาดภาพ ให้เราชื่นชมให้เราดู แต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันไม่ซ้ำ วันนี้ท้องฟ้าอีกแบบหนึ่งวันพรุ่งนี้อีกอย่างหนึ่ง นี่ ธรรมชาติจัดสรรมา entertain เรา เนี่ย นี่ singing birds เนี่ย นกเขาร้องเพลงเนี่ย เสียงนกเนี่ยฟังดูสิในป่า ดีกว่าห้องดนตรีอีกเยอะ มันจะเพราะเหลือเกิน นี่ธรรมชาตินี่จัดสรรมา ให้เรา โดยที่ธรรมชาติไม่โก ตอบแทนอะไรเลย ไม่เรียกร้องอะไรเลย เราเคยขอบคุณธรรมชาติสักครั้งไหม เคยขอบคุณไหม ไม่มี เราไม่เคยขอบคุณเขาเลย สักวันหนึ่ง สักครั้งหนึ่งในชีวิตพวกท่าน เห็น นี่ทั้งหมดสรรพสิ่ง อยู่รอบตัวเรา กับตัวจักร และบุคคลต่างๆสิ่งมีชีวิตต่างๆและสิ่งที่ไม่มีเรียกว่าไม่มีวิญญาณเนี่ย นี่ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ย เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มันแยกออกจากกันไม่ได้เลย นี่ก้อนเมฆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า กับตัวฉันมันไม่ใช่คนละเรื่องคนละคนคนละอย่างเป็นสิ่งสิ่งเดียวกัน เมื่อไรที่ท่านเข้าใจ นี่สัจธรรมนี้ยังลึกซึ้ง เราทำอะไร โอมโคตนี่ธรรมชาตินี่ด้วยความรัก ความเมตตา ไม่มีขัดแย้งกับ โลกใบนี้อีกเลย ไม่เคยเกิดทุกข์กับมันเลย มีแต่เกิดแต่ ใจเมตตาใจรัก โอ้ยติดใจที่รักนี้เอง ติดใจสภาวะนี้เอง เรียกว่าติดใจแห่งธรรม นั่นแหละเรียกว่าผมเรียกว่าศาสนา นั่นแหละผมเรียกว่า บรรลุธรรม นั่นแหละ สิ่งที่ผมเข้าใจว่า เรา เห็นความเป็นอนัตตา กว่าจะเข้าใจจุดนี้ เขาถึงจุดนี้ เราจะหาแนวทางต่างๆ วิธีต่างๆอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ก็คือ อะไรนะครูบาเรียก สติปัฏฐานสูตร มาสติปัฏฐานมี4ประการกายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนาธัมมานุปัสสนา นอกจากนี้ ยัง อีกกรรมฐานตั้ง40ประการเนี่ย มีอีกมากมาย นอกจากนี้ ครูบาอาจารย์ต่างๆ ที่มีผู้เชี่ยวชาญและผู้ที่ เขาถึงธรรม เขาหาแนวทางใหม่ๆที่สร้างขึ้นมาก็มีอีกเยอะ ในประเทศไทยก็ดีตามประเทศก็ดี พวกท่านศึกษาไปดูได้ที่อินเดียก็มีเยอะ บุคคลต่างๆรามนามหาฤษี จิดดุคริชนมูรติ สังคราจารย ทิเบตมิลเรปะ ทางอินเดียจีนก็เวยลางฮวงโป ทางญี่ปุ่น ทีจิซูซูกิ ลาวิตสุชวงตสุ ทางรัสเซียโจกอร์เยฟ มีอีกมากมาย และประเทศไทยหลวงปู่มันหลวงปู่ดูนาตุโล หลวงปู่ฟันนาจาโร หลวงตามหาบัว มีอะไรต่างๆ เรา ตาหากพยายามจะ ศึกษา แล้วว่า เขาถึงธรรมชาติอันที่แท้จริง เข้าใจธรรมชาติอันที่แท้จริง เราจะอาศัยแนวทางของครูบาอาจารย์เหล่านี้ก็ได้ โดยตรงอาศัยไอ้แนวทางของพระพุทธเจ้าก็ได้ เพราะในทั้งหมดมีแนวทางเหล่านี้เนี่ย เข้าสู่จุดเดียวกัน เห็นไอ้ความเป็นอนัตตา ความเป็นอนัตตานี้เองเพื่อที่จะเห็นความเป็นอนัตตานี้เอง เป็นเป้าหมายของเรา ไม่ใช่อย่างอื่น ธรรมะ ก็คือธรรมชาตินี้แหละธรรมะแปลว่าสภาวะ หรือว่า nature นี่ สภาวะ สภาวะธรรมะคำว่าธรรมะแปลว่าสภาวะ เห็นสภาวะที่ เป็นจริง นี่ เป็นสภาวะที่เป็นจริง นั่นเรียกว่าเห็นธรรม เข้าใจสภาพสภาวะ ธรรมชาติอันที่แท้จริงคืออะไร นั่นเรียกว่าเห็นธรรมแล้ว บรรลุธรรมแล้ว ไม่ใช่อย่างอื่น เข้าใจว่าตัวเรา ทุกวันนี้ ผม แยกตัวเองออกจากท่าน อยู่ในบอดี้อันนี้นี่ร่างกายเนี้ย นี่เจฟฟี่อยู่อย่างเงี้ย แต่ผมรู้ดี ในขณะที่ผมตายเนี่ย มันก็เพียงแค่เป็นอายุไข นี่ร่างกายนี้เท่านั้นแหละ นี่ต้นไม้เหล่านี้นี่ก้อนเมฆเหล่านี้ตายไม่เป็น มันก็อยู่เหมือนเดิมมันหมายความว่าผมยังไม่ทันตาย เพียงแต่ว่าผมทิ้ง นี่กายที่ หมดสภาพแล้ว ทิ้งมันแล้วก็ผมจะเข้าสู่อิสรภาพของผมเอง เพราะผมกับธรรมชาตินี้มันไม่ใช่เป็นคนละส่วนกัน เข้าสู่สภาวะธรรมชาติที่อันบริสุทธิ์ นั่นแหละ เรียกว่าเข้าสู่นิพพาน ไม่ใช่อย่างอื่น แต่ตัวเราไม่อยากตายเพราะเข้าใจว่า มันคนละส่วนกัน แต่หากเราเข้าใจที่แท้จริงแล้วนี่ตัวเราเนี่ย there has no death ไม่มีคำว่าตาย เราตายไม่เป็น แต่เรารู้สึกว่าเราตายเป็นเพราะอะไร เรายึดเอานี้กายนี้เนี่ย เท่านั้นแหละตัวผม นอกจากในกายนี้แล้วไม่มีตัวผมเลย นี่ไงเราหลงผิด นี่เขาเรียกว่าอวิชชา ก็เลยผมไม่กล้าตาย ไม่อยากจะตาย แต่ กายนี้เป็นส่วนหนึ่ง ผลงานของธรรมชาตินี้เท่านั้นนะ เลยผมบอกเสมอๆครับโอ้โยมที่อยู่รอบตัวผมเนี่ย ผมตายไปเมื่อไหร่ ถ้าหากพวกท่านคิดถึงผม ก็ไม่ต้องทำอะไรดูไอ้ก้อนเมฆบ้าง ดูต้นไม้บ้าง ผมอยู่ทุกที่ พวกท่านจะเห็นผมได้ สัมผัสผมได้ เสียงนกร้องเนี่ยนะอันนั้นแหละเสียงผม แต่หากนกไม่มีเสียงผมก็ไม่มีเสียงอยู่ดี เป็นสิ่งเดียวกัน ไอ้น้ำที่ไหลอยู่ในนาวัดนั้นน่ะนั่นน่ะตัวผมนั่นน่ะ นี่ต้นไม้ที่เห็นอยู่เนี่ยสีเขียวนั่นแหละตัวผม มีดวงอาทิตย์ที่ ส่องแสงสว่างมานั่นก็ตัวผมเนี่ย ผมยินดี ถ้าหากร่างกายนี้ผมทนโตไม่ได้ ออกจากคุกนี้เสีย มันจะทำให้ถึงขังไว้นี่อยู่เนี่ยอยู่อย่างอิสระ นี่แหละก็อิสรภาพที่แท้จริง เพื่อที่จะเห็นอิสรภาพตรงนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจ เราต้องเห็น ธรรมชาติอันที่แท้จริง โอ้ยเห็นธรรมชาติเข้าใจธรรมชาติเขาถึงธรรมชาตินี้เอง เราจะเรียกว่าเขาถึงธรรม ไม่ใช่อย่างอื่น อันนี้ผมพูดภาษาที่แบบง่ายๆเท่าที่ทำได้ ผมเชื่อว่า พวกท่านเข้าใจ ทีนี้เวลาหมดพอดี ตอนนี้ให้อาจารย์ชัยวัฒน์เทศน์ต่อ นะขอให้พวกท่านได้ เกิดดวงตาแห่งเห็นธรรม ผมสาธุอนุโมทนาด้วย สาธุ แค่นี้เลย